อยากจะเปลี่ยนจากสิทธิประกันสังคมมาเป็นสิทธิบัตรทอง ฟังทางนี้ครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนสิทธิประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม ไปเป็นสิทธิ์ของบัตรทองหรือว่า สามสิบ บาทนั้นสามารถทำได้ ซึ่งท่านจะต้องลาออกหรือว่าว่างงาน แล้วไม่ได้มีการส่งเงินสมทบต่อ ซึ่งการที่ท่านส่งเงินสมทบต่อ สถานะจากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะเปลี่ยนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า แต่ถ้าท่านไม่ได้ส่งเงินสมทบต่อ สิทธิ์จะยังคงคุ้มครองท่านไปอีก หก เดือน พอครบ หก เดือนแล้วท่านก็ไปแจ้งยกเลิกประกันสังคม แล้วก็เข้าสู่ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งสามารถลงทะเบียนเพื่อเลือกหน่วยบริการได้ แต่ถ้าท่านยังไม่ได้ลงทะเบียน สปสช.เขาจะจัดระบบลงทะเบียนแทนให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนได้ในภายหลัง และใน หนึ่ง ปีท่านสามารถเลือกเปลี่ยนหน่วยบริการได้ไม่เกิน สี่ ครั้งครับ ทีนี้มาดูกันว่าจะลงทะเบียนเพื่อเลือกหน่วยรับบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองได้อย่างไร ท่านสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ Master Cup ของสปสช.นะครับ ตาม ยู อาร์ แอล ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ เดี๋ยวผมจะวางไว้ด้านล่างในช่องคอมเมนต์นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีอีก สอง ช่องทางออนไลน์ให้ท่านสามารถลงทะเบียนด้วยตนเอง คือแอปพลิเคชันของสปสช.หรือช่องทางไลน์ของสปสช.พิมพ์ในช่องค้นหา at sign เอ็น เอช เอส โอ นะครับ อันนี้เป็น ไลน์ Official ของสปสช.เขา แต่บางคนที่ไม่สะดวกลงทะเบียนออนไลน์ สามารถไปติดต่อด้วยตนเองก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัด ติดต่อที่โรงพยาบาลรัฐที่ใกล้บ้านที่สุด หรือรพสตก็ได้ ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็ไปที่สำนักงานของสปสช.ที่ถนนแจ้งวัฒนะ หรือสะดวกที่สุดก็โทรไปที่สายด่วนสปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ครับ